แคปซูลแรกนะครับดีทุกป้ายครับป้ายไหนดี
อ้าว
โอ้ฟังไม่รู้เอาไทยสมุทรไทยสมุทร
ไทยสมุทรประกันชีวิตจะเป็นใคร
1 2 3
1 2 3
อยากกินกล้วยบวชชี อยากกินกล้วยบวชชี อยากกินกล้วยบวชชีแต่จะให้ดีต้องมีเธอกินด้วย
อ่ะไม่เป็นไรครับแคปซูลที่2ครับดีทุกป้ายป้ายไหนดี
อะไรครับ โตต้า
1 2 3
อ้าวจะเป็นใคร
เคลียร์มันเทมันแปลว่าไงมันเนี่ยมันอะไรมันยังไงกันทำนี้ได้ไงล่ะมามามาพูดเคลียร์ว่าไงล่ะเค
แคปซูลที่3
แคปซูลที่3ครับ
ละลิงเกลียว
1 2 3
1 2 3
ต่อหน้าฉัน เธอทำอย่างนั้นได้ไงฮะ โอ้แก้วตาทำไมต้องมาฉีกหน้าผู้ชาย
เอาละครับแคปซูลต่อไปแคปซูลที่
4
ดีทุกป้ายป้ายไหนดี
อย่าแตกเสียงอย่าแตก โตโต้โตโต้อันนี้ชัด
โตโต้นะครับจะออกมาเป็นใครนะครับ 1 2 3
1 2
มีดนตรีไทยตีกะละมังสามชาดังให้ครบสี่แป้ง
แคปซูลที่5ครับป้ายไหนดี
L A L A
1 2 3
เอาละครับแคปซูลที่6แคปซูลสุดท้ายป้ายไหนดี
เอาชบาชบาชบา
ชบานะผลไม้แท้100%จะเป็นใคร
สุเชาว์ พงษ์วิไล
โดนโดนแล้วล่ะ
มาโดนแล้วมาโดน
โดนโดนแล้วล่ะ
มาโดนแล้วมาโดน
เชิญครับเชิญ
เฮ้ยเราไม่ได้เข้าเลย
ไม่ต้องคุยเลยสักที
เชิญทีละคู่ครับทีละคู่ครับแคปซูลไหนจะระเบิดบ้างนับพร้อมกัน เดี๋ยวจะหาว่าเขาแกล้งดูเฉลย งั้นสี่เหลี่ยมจะมอบอะไรก็มอบเลยไหนๆขาวแล้ว
ไม่อยากมอบ แล้วไปเลยนะคะอีฟผู้นำบริการหลังการขายแห่งแรกและเบอร์ฮอตไลน์1142เรียกอีฟตลอด24ชั่วโมงเพราะเราห่วงใยไม่เคยหลับมอบให้คุณอาสุเชากลับบ้านไปเลย